สวัสดีครับ พบกับบอนสีครูบ้านป่ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกันตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด นะครับ เดือนธันวาคมนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับ เดือนนี้ สำหรับวันนี้ก็อากาศเย็นนะครับ ทางเพชรบูรณ์ตอนนี้ก็ สิบหก องศาแล้วนะครับผม ลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเย็นกันแทบ ทุกจังหวัดแล้วนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ อากาศก็เย็นยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ ที่จะมาแบ่งปันบอนสีกันนะครับ ก็มีมากมายหลายตัวนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นชายชนซะส่วนใหญ่นะครับ ชอบตัวไหนรุ่นไหนนะครับ มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ แดงแป๊ดเลยนะครับผม ครับ ก็ สำหรับชายชนนะครับ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ มีมากมายหลายขนาดนะครับผม ชอบรุ่นไหนตัวไหนก็ บอกได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ ท่านใด ที่ไม่สะดวกโอนนะครับ เราก็ยินดีรับปลายทางนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแดงๆกันเลยนะครับผม สวยงามมากครับ ถ้าเป็นโอ้โหรุ่นนี้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ สูงจะถึงเข่าแล้วนะครับผม สองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีหลายต้นนะครับ หรือจะเป็นต้นใหญ่อย่างนี้ครับ ต้นนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับ ต้นเบิ่มเลยนะครับ ดูหลอดนะครับ โอ้ แดงแป๊ดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านรัตนสินนะครับ โอ้ดูนะครับ สวยมากครับตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ เจ้าสาวครับ เจ้าสาวครับ เหลืออยู่สามกระถางนะครับ ตัวนี้เจ้าสาวสวยๆนะครับ สวยงามมากครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ เจ้าสาวนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ แดงแป๊ดเลยนะครับ สำหรับชายชนนะครับ แดงเตี้ยก็ยังยังมีอยู่นะครับ เหลือไม่กี่กระถางนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ หายากนะครับแบบนี้นะครับแดงๆเตี้ยๆนะครับ ถ้าแดงๆใหญ่ๆอย่างนี้ครับก็มี สามสี่กระถางนะครับ สำหรับต้นแดงใหญ่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ สายพันธุ์นี้แดงแน่นอนครับแดงแป๊ดเลยนะครับ ก็จะเป็นต้นนี้ครับ ต้นนี้สามร้อยเก้าสิบบาทครับรวมส่งนะครับ พรหมพิมาน หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาท ต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นทางด้านต้นนี้นะครับมีลูกด้วยนะครับมีลูกต้นหนึ่งนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือว่าจะเป็นสองต้นนี้นะครับ โอ้ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับผม ส่วนสิริพรก็กำลังจะโตนะครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่นะครับเหลืออยู่สามกระถางอยู่นะครับ สิริพรนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสิริพรนะครับ สวยมากเลยนะครับ มาดูทางด้านนี้กันบ้างนะครับ มณีล้อมเพชรแผงนะครับ มีสองกระถางนะครับ มณีล้อมเพชรแผงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้าน มณีวาสนาครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับรวมส่งครับ รัตนรุ่งเรือง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแดงๆฮับๆเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีสองกระถางครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับเศรษฐีเงินล้าน แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เทพสายรุ้ง สวยๆเลยนะครับเทพๆเลยนะครับต้นนี้ แปดร้อยห้าสิบบาทครับ สวยมากครับ นี่ครับ มณีจันทร์นะครับมณีจันทร์สวยๆครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ศิลาเพชรครับศิลาเพชร สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ สาวนครชัยศรีมีสองกระถางนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆกันเลยนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หลวงพ่อพูน สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับหลวงพ่อพูนนะครับ โอ้เมื่อก่อนนี่แพงมากครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านร่ำรวยนะครับร่ำรวย ปลายสวยๆนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับร่ำรวยนะครับ สวยงามมากครับ เบญจรงค์น้ำทองนะครับสวยๆนะครับ มีลูกแล้วนะครับลูกสวยๆนะครับเบญจรงค์น้ำทองครับ สวยงามมากครับตัวนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาท มีหน่อด้วยนะครับมีลูกด้วยนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทสวยๆฮับๆเลยนะครับ เบญจรงค์น้ำทองนะครับ นางกิริณีเทวีนะครับ สวยๆแดงๆนะครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม โอ้โห กิริณีเทวีนะครับ เอาไปแยกผ่าหัวได้เลยนะครับต้นนี้โตมากเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นต้นนี้ครับมีลูกด้วยนะครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม แดงๆเลยนะครับโอ้โห เคยเห็นไหมครับแดงๆแบบนี้ นางกิริณีกัดสีสวยๆนะครับ ต้นนี้พร้อมลูกนะครับแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีหลายกระถางนะครับสนใจก็ ทักทายกันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาดูมาชมกันก่อนได้เลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นทางด้าน ยักษ์สีสวยนะครับ นางวิชุดานะครับ นางวิชุดานะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท มีหลายกระถางนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาท ต้นใหญ่ๆกันเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นทางด้านหัวใจมังกรนะครับมีเยอะนะครับ หัวใจมังกรนะครับ แดงๆสวยๆเลยนะครับ หรือว่ากระถางนี้มีมีลูกด้วยนะครับกระถางนี้ ดูสิครับใบนะครับโอ้ใหญ่โตมโหฬารครับ ต้นนี้นะครับหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต้นใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับหกร้อยห้าสิบ บาท ก็มีหลายราคานะครับ เป็นแยกหน่อทั้งหมดเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบบาท หรือ จะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ สามร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ๆสูงๆกันเลยนะครับ มีหลายราคานะครับโทรมาดูกันก่อนได้นะครับผมหัวใจมังกรนะครับ อยู่ตู้โน้นยังมีอีกนะครับ โอ้เมื่อก่อนนี้ แยกกันไม่หวาดไม่ไหวครับตัวนี้ สวยมากเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นนางวิชุดาต้นนี้นะครับ ใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับดูสิครับโอ้ย ใหญ่มากแดงมากเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ นารีบุรพาสวยๆนะครับสวยฮับๆเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้ราคาสูงนะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หัวใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับมีสามกระถางนะครับต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง พรหมฤาษีนะครับพรหมฤาษีนะครับตัวนี้ดูสิครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพรหมฤาษีนะครับ จะมีต้นใหญ่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ ลงราชเสน่หาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับ ต้นใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ว่าจะเป็นเจ้าจักรพรรดินะครับเจ้าจักรพรรดิมีลูกด้วยนะครับผม มีลูกด้วยนะครับหนึ่งต้นนะครับหนึ่งหน่อนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ว่าจะเป็นทางด้านเท้ารำไพนะครับเท้ารำไพต้นใหญ่ต้นโตนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ศิลาเพชรนะครับสวยๆนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ ต้นใหญ่โตๆนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ว่าจะเป็นต้นนี้ครับ ลืมชื่ออีกแล้ว แปดร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับ เทพอัปสราครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ ว่าจะเป็นต้นนี้ครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ เทพสายรุ้งต้นใหญ่ต้นโตนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทครับ ก็จะเป็นต้นนี้ครับ ไปทำจำนวนได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับต้นนี้ครับ กระบี่ในรอยครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นโตนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้ต้นโตมากครับ หรือว่าจะเป็นทางด้าน นางรากสดนะครับต้นเหยียโตๆเป็นนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้โอ้ ต้นใหญ่มากครับต้นนี้ ไม่รู้มีอะไรมั่งครับข้างในครับ ธาตุบางแก้วต้นใหญ่ๆนะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับไม่ใช่ไซส์นะครับก็คือแม่พันธุ์นั่นแหละครับ ใหญ่โตมโหฬารงี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอาไปเลยนะครับ เทพสายรุ้งเอ้เทพอักษราอีกต้นหนึ่งนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ต้นโตเลยนะครับ คุณหญิงนะครับคุณหญิง คุณหญิงต้นนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ เจ้าหญิงนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาท นี่ครับต้นนี้ก็ อสงไขยนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เงินแสนนะครับเงินแสน สี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับ นางรากสด สี่ร้อยห้าสิบบาท โอ้โหดูต้นนี้นะครับ เริ่มเทิมเลยครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นนี้ หกร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะครับ ธาตุบางแก้วนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม ลูกไม้ธาตุบางแก้ว สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดารานพรัตน์นะครับ กระถางนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทครับ หรือว่าจะเป็นกระถางนี้ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ สองพัน บาทนะครับ หนุมานประสานกายนะครับโอ้สวยงามมากครับตัวนี้ หนุมานประสานกายนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับต้นนี้ หรือว่าจะเป็นทางด้านต้นเล็กนะครับก็ไม่เล็กนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ต้นนี้สวยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นเทพสารุงต้นนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับต้นนี้ หรือถ้าสนใจต้นไหนนะครับริมขอบฟ้านะครับโอ้โห แม่พันธุ์นะต้นเบอเริ่มเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับ ริมขอบฟ้า สวยงามมากเลยนะครับผม มีหลายอย่างนะครับสนใจต้นไหนก็ทักทายกันมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านเสน่ห์จันทร์นะครับ ประกายดาวนะครับ สองพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทมีหลายราคานะครับมีหลายต้นนะครับสนใจก็ลอง แอดไลน์มาดูมาชมก่อนได้นะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้าน นางละครบอนกาบนะครับ โอ้สวยนะครับบอนกาบเนี่ย ต้นนี้โตๆเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ หรือว่าจะเป็น เพชรเมืองนนท์นะครับเพชรเมืองนนท์ต้นนี้นะครับ โอ้ย สูงเกินห้าสิบเซนเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ ครับ มีหลายอย่างนะครับ สนใจก็ลอง ทักทายมานะครับ สีเบญจรงค์ไทยนะครับ สีเบญจรงค์ไทยนะครับสวยๆนะครับ มีหลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านบอนเกาวรานะมิตรไมตรีนะครับมิตรไมตรี สวยงามมากครับแดงๆเลยนะครับมิตรไมตรีต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐีสุพรรณนะครับสวยๆเลยนะครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต้นเบอเริ่มเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้นะครับโอ้โหดูชมพูชมพูชมพูนะครับ สวยๆนะครับ มีต้นเล็กแบ่งให้นะครับ มีต้นเล็กนะครับ สวยมากครับต้นนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านโชคเก้าชั้นนะครับ โชคเก้าชั้นด่างๆสวยๆนะครับตัวนี้ ลูกแดงสยามเลยนะครับผมตัวนี้ สวยงามมากครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ หรือว่าจะเป็นช้างเหลืองช้างขาวก็มีนะครับ ราคาไม่แพงครับ หัวใจมังกรอีกตู้หนึ่งนะครับ ครับหัวใจมังกร ต้นใหญ่ต้นโตนะครับกระถางนี้ไม่ได้แยกนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับผม ถ้าชอบก็ทักทายมานะครับต้นนี้กระถางนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆนี่โอ้โห แตกกอไวนะครับหัวใจมังกรนี่เป็นไม้ที่แตกกอเร็วนะครับ เท้ารำไพก็มีนะครับเท้ารำไพ มาลองดูนะครับสนใจต้นไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ นายจันหนวดเขี้ยว สีกาญจนา คุณหมอก็มีนะครับ ขายไม่แพงครับ แต่ขายโละให้หมดเลยนะครับ เห็นครับสวยๆนี่ นี่ไม้โบราณนะครับ ไม้โบราณ โพแก้วนะครับโพแก้ว มีลูกด้วยนะครับโพแก้วมีสามมีสามหน่อนะครับ สีสะเกตนะครับ หรือว่าจะเป็นดำๆแบบนี้นะครับ ทุ่งนเรศวรนะครับ ไม้ที่สวยที่สุดนะครับตัวนี้ ทุ่งนเรศวรต้นนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ เห็นไหมครับห้าร้อยห้าสิบบาทต้นเบิ่มเลยนะครับ ทุ่งนเรศวรนะครับ ก็ไม่รู้อะไรมั่งนะครับ นะครับสำหรับนางวิชุดาของเราก็ <laughs> มีอยู่ทุกตู้เลยนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ครับ ช้อนซับนะครับเมื่อก่อนซื้อมา ไม่ธรรมดานะครับต้นนี้ ซื้อมาใบเดียวก็แพงๆ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับ ดูสิครับ หลายเดือนแล้วนะครับต้นนี้ ที่แรกกะว่าจะไม่ขายครับ อยากเก็บไปทำพันธุ์หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับช้อนซับ หัวเท่าไข่ไก่แล้วมั้งครับ หรือว่าจะเป็นชมพูทวีปต้นนี้นะครับ ชมพูทวีปครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ แล้วจะเป็นต้นนี้นะครับ โอ้ใหญ่มากครับ หกร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับโอ้ยน้องปูใหญ่นะครับตัวนี้ น้องปูใหญ่ต้นนี้สวยมากครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ แม่พันธุ์นะครับ พรสวรรค์สวยๆนะครับต้นนี้ ต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม ต้นใหญ่ใบโตนะครับพรสวรรค์ครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ดูว่าจะเป็นทางด้านอ๋อเนี่ยครับ อารีบุรพาอีกต้นหนึ่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ พรสวรรค์อีกต้นนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ เทพเทวานะครับเทพเทวา สามร้อยบาทรวมส่งนะครับ รักเอ่ยรักเอ่ย สวยนะครับรักเอ่ยแยกหน่อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรักเอ่ย หรือว่าจะเป็นกระถางนี้ครับเทพๆนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รักเอ่ยนะครับ หรือว่าจะเป็นเก้าทับนะครับเก้าทับสวยๆนะครับ สวยมากเลยนะครับตัวนี้ เก้าทับนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ สำหรับวันนี้ บอนสีครูบ้านป่าก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ